แล้วนะครับ สวัสดีทุกคนตอนนี้ฝนตก มือผมอาจจะสั่นหน่อยนะ เพราะว่าอากาศเนี่ยตอนนี้มันหนาวเย็นมากๆเลย ผมอยู่บนจุดชมวิว ที่อยู่ตรงลานจอดฮอนะครับ เป็นชายแดนของ ประเทศไทยกับประเทศพม่า อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็น ทวายหรือมาริดไม่แน่ใจ แล้วก็ผมอยู่ที่ เมืองพิล็อก ตอนนี้ก็คือดู บรรยากาศ คน ไม่มีอะไรเลย มีแต่ หมอก มีแต่ฝน นี่คือต้นไม้ต้นนี้นะครับ ที่ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ แป๊บนึงผมเดิน ผมไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่มีอารมณ์ ประมาณนั้น แต่ตอนนี้ฝนตกจะมีอารมณ์อะไรก็ไม่รู้ ทุกคน ผมพาไปดูจุดชมวิวนิดนึงนะ ทุกคนเห็นหลังคาบ้านอะไรพวกนี้ไหม นี่แหละ ผมต้องหลบฝนแล้วล่ะ มันคือจุดชมวิวที่สูง สุดหรือเปล่า สูงสุดน่าจะใช่ เหมืองปิล็อก การ แล้วก็มีหมอกตลอด สลับกัน ก็ถ้ามีฝนตกแล้วนะ อันนี้เป็น ไม่ใช่พักพิงนะ คือ มันเปียกเมื่อคืนผมเอาเต็นท์มาตากเอาไว้ อันนี้เป็นจุดที่เรามาหลบฝนนิดนึง จะมาถ่ายอะไรตรงนี้ล่ะ ไปเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนึง สำหรับใครได้มาเที่ยวก็ดูไว้เป็นบรรยากาศ โอเค นี่วิว มองข้างล่างลงไปนี่ก็จะเป็น หมู่บ้านอีต่องนะครับ ตำบลปิล็อก จัง อะไรนะ จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ฝนก็โปรยปลายลงมาอีกครั้งแล้ว ตามบ้านก็จะมีรีสอร์ท ผมตั้งนี่ก่อน ตั้งกล้องก่อน โอเค ไม่รู้ว่า ตอนนี้มันเป็น กล้องมันเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ช่วยตอบผมหน่อย ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปีล็อกครับ ฝนตกหนักอีกแล้ว คือฝนน่ะมัน มีพยากรณ์อากาศว่าจะตกเกือบทั้งวัน 100% ก็คือหยุดไปแป๊บเดียว ไม่ถึงชั่วโมงแล้วก็ตกใหม่ แรกๆก็คือเราได้รับเนี่ยคืออากาศมันจะหนาวมาก มันนะ ผมตั้งกล้องแล้วมันไม่มีที่พูดอ่ะ ตรงนี้เราเดินอยู่เหมือนเป็นอาคารอยู่ริมหน้าผานะครับ ตรงนี้เป็นจุด เอียง โอเค มันจะได้ ผมนิดนึงนะครับหมอกเยอะมากเลยตรงนี้เป็นจุดที่ โรงเรียนที่อยู่ตรงชายแดนนะ ดูวิวดีกว่านะครับ เสียงแมลงเจ้าจันหรือเปล่า ร้องอันนี้ ที่หน้าของมันแล้วมันก็เลยร้อง เสียงอะไรที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่เข้ามาที่หมู่บ้านนี้ก็จะมีหมอกตลอดเวลา 100% นะครับ แล้วฝนเนี่ยที่ 100% จะประมาณ 80% ที่จะตก คือเราเดินมาแป๊บนึงอะ ประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรือฝนก็ตกใหม่ แล้วถ้า บวกกับลมด้วยก็คือจะลำบากนิดนึงแต่ว่าการกางเต็นท์น่ะมันก็จะมีที่ร่มบ้าง ที่อะไรบ้างทำไมไม่นอนรีสอร์ทก็คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวนะครับ รีสอร์ทนี่เต็มหมดเลย เรามาก็คือ เหมือนมา ไม่ได้จองอะไรไว้ก็คิดจะมาก็มาเลย ก็ได้รับเต็มนะครับไม่รู้ว่าตรงนี้ ภูมิอากาศสภาพอากาศต่างๆของประเทศไทยนี่ ที่อื่นๆนี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ว่าตรงนี้กาญจนบุรีแถว อำเภอทองผาภูมิเนี่ยคืออากาศเย็นแล้วก็ ฝนตกมีหมอก ตลอดเวลา มัน ไม่เห็นอะไรเลยเท่าไหร่เลยถ้าเรามองจากวิว ด้านบนลงไปนะครับ ถ้ามัน ฝนหยุดบ้างก็ดีนะแต่ว่าเหมือนกับว่า พายุมันจะเข้ามาเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาเนี่ยผมดูพยากรณ์อากาศแล้ว ฝนจะไม่ได้ตกหนักขนาดนี้ ไม่ได้ตกชุกทั้งวัน แต่ก็จะมีตกบ้างเป็นบางช่วง แต่เหมือนว่า มี พายุเข้า ตรงนี้สภาพอากาศมันจะอ้างอิงกับฝั่งของพม่าด้วยไงเพราะว่า ถ้าเดินออกไปนิดนึงอ่ะก็จะถึงพม่าแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยเดินออกไป ตรงเขตของประเทศพม่านะ เพราะว่าตอนนี้คือมัน มืดมาก นี่คือมีหมอกลง ซึ่งผมเพิ่งจะเจอฝนมาตั้งแต่ 11 โมงของเมื่อวานเท่านั้นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ 80% ก็จะเป็นฝนตก ยิ่งวันนี้ก็ยิ่งน่าจะเยอะ เดี๋ยวบรรยากาศดีมากที่นี่ถ้าไม่มีหมอกมันก็ไม่สวยนะมันต้องมีหมอกแต่ว่าจะมีฝนมากน้อยอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่า แล้วแต่ดวงด้วย พยากรณ์อากาศ อาจจะ เป็นแค่ไกด์ บอกเราแต่ว่ามันไม่สามารถ คำนวณทุกอย่างได้ ล่วงหน้าหลายๆวัน นอนหนาวมากเลยเมื่อคืน คือผมไม่ได้เอาผ้าห่มมา แล้วทุกคนดูวิว เนี่ยมีเต็นท์โดมอะไรอยู่ตรงนั้นนะ น่าจะมีแอร์ด้วยนั้น คือน่าจะนอนสบายแต่อะไรรู้ไหมเต็มทุกที่ครับตอนนี้รีสอร์ทในหมู่บ้านนะเต็มทั้งหมดครับ นอกจากคุณจะมากางเต็นท์ ก็คือโรงเรียนตรงนี้เขาให้คนมากางเต็นท์ได้นะครับ แต่ว่า บางจุดก็เปียกบางจุดก็สามารถ อนุโลมให้กางใต้อาคารหรือในอาคาร ก็น่าจะพอได้ครับ ค่ากางเต็นท์ก็ แค่ หลังละ100หรือคนละ100อะไรประมาณนี้แหละครับ ทั้งหมอกทั้งฝนเลย กรุงเทพไม่รู้เป็นไงบ้างนะครับตอนนี้ ฝั่งกรุงเทพฝั่งตะวันออกหรือฝั่งภาคต่างๆของ ในประเทศไทยตอนนี้ อากาศไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยกรุงเทพก็ร้อนมากเหมือนกันมีฝนไม่มีอะไรเลยมาหลายวัน ผมก็แค่ อยากจะ ขับรถ ไกลๆ เป็นรถที่ ไม่ได้คิดว่าจะ ต้องการให้มัน เป็นระยะทางอะไรมากมายหรือจะต้องมากับ ที่ที่สวยอลังการอะไรมากมายครับ แต่สุดท้ายก็ เลือกที่นี่นะ ก็บรรยากาศก็ใช้ได้นะครับ ถ้าสมมติเราจองที่พักทัน แต่ถ้าเราไม่ได้มาช่วงหยุดยาว ที่นี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการมาท่องเที่ยวในหน้าฝน สำหรับเสื้อฝนร่ม อะไรก็มีขายหมด อาหารก็มีขาย เส้นทางที่มาก็ค่อนข้างจะดีแล้ว ไม่มีเส้นทางขรุขระอะไรเท่าไหร่ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ทางที่จะมาที่เนี่ย เขาเรียกว่ามีเป็นหมื่นหลุม แต่ตอนเนี้ย น่าจะเหลือไม่เกิน10หลุมแล้วมั้ง ถ้ามองไกลๆออกไปจะเห็นหมอก ยาวนี่ ซูมเห็นไหม หมอก ขึ้นยาว กี่โมงก็ไม่รู้ตอน นี้ ผมไม่ได้เห็นพระอาทิตย์มา น่าจะ24ชั่วโมงแล้วเนี่ย โอเคครับทุกคนบรรยากาศพอแค่นี้ก่อน ยังไงไลฟ์สดนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ Nus Explorer เพื่อจะ รับชมบรรยากาศในคลิปเต็มๆได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดต่อเลย เพราะว่า มันไม่สะดวกตัดเลย ไปครับ ลาไปก่อน